จ้า หอบอะไรมาแล้วนะหอบอะไรมาแล้ว ขอบคุณครับแม่ ได้จ้ะได้จ้ะ จ้าขอบคุณครับ เก็บกระเป๋าตังค์ดีๆนะ เดี๋ยวมาติดหนูอีก มีอะไรมั่งเนี่ย มะม่วงกล้วย ลิ้นจี่ โอเคครบเลยเนาะ จ้ะ กระเป๋าตังค์เก็บดีๆนะ เอาตังค์นะเอาเอาขอบคุณครับขอบคุณครับแม่ จับมือด้วยอ่าเอาเป๋าตังค์ห่างๆลงสิเอาให้เดี๋ยวถูกขโมย หายหายหาย เดี๋ยวซื้อให้ใหม่เลย ยี่ห้อกุชจี เอาไหม แม่แม่งงแม่งง อ้าวยังไงยังไม่หมดนะโอเค ทำไมล่ะน่ะ เริ่มหลงหลงลืมลืมนะ จ้าจ้ะ ขยับไปเซียมซีเลยแม่จ๋า ค่อยๆลงจ้ะ อืม อ่ะ คุณแม่ขึ้นมาหาหนูสักหน่อยได้ไหมล่ะ อ่ะมาลงให้ ขึ้นกระไดไม่ไหว กระไดเลยนะ โอเคจ้าขอบคุณครับ มาจ้ะแม่ อะไรนะขอบคุณครับย่าเล็กจ้าขอบคุณครับมองกล้องด้วยมองกล้องด้วย โอเคขอบคุณครับ มา เพลงเร็วสักเพลงหนึ่งแล้วกันเนาะมา